พอกันที เว่ยกัวกงเป็นพ่อเจ้าเรื่องนี้เจ้าต้องมีคำตอบให้เรา
พ่อก็คือพ่อลูกก็คือลูกอย่าหาเรื่องกันดีกว่า
เฮ้ยไม่หาเจ้าแล้วจะหาใครล่ะ
นั่นสิ
หากพ่อเจ้าไม่อมเงินเอาไปจะค้างจ่ายสามเดือนได้ยังไงกัน
ใช่แล้ว
เฮ้ยถ้าจะให้พูดนะเงินของเสี่ยวเฉิงจือคุณเอาไปที่จวนเว่ยของเจ้านี่แหละ
ถูกต้องเสี่ยวเฉิงจือเราส่งเสริมเจ้า
ขอบคุณเหล่าพี่น้อง
หนึ่งร้อยตำลึงเนี่ยพอให้เจ้าถลุงได้หลายปีเลย
ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ยข้าว่าช่างมันเถอะข้ากลัวจนอือหดตดหายแล้วเพราะอีกฝ่ายเป็นถึงเว่ยหัวกงเนี่ย
ท่านกัวกงเลยนะ
นี่เสี่ยวเฉิงจือเจ้าน่ะยอมรับชะตากรรมเถอะนะ
สิทำอะไรไม่ได้หรอก
จริงด้วย
ยอมไม่ได้ เรื่องอะไรข้าต้องยอมเสียเปรียบด้วยข้าขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ วันนี้ข้าจะเอาเงินของข้าคืนให้ได้พี่น้องทั้งหลายพวกเราลุย
บุกลุยเลยเสี่ยวเฉิงจือ อย่าจุดไฟโหมลมที่นี่
ที่ข้าพูดผิดซะเมื่อไหร่กันน่ะพี่น้องเหนื่อยยากตรากตรำฝึกซ้อมทุกวันปาดเหงื่อสู้งานหนักแต่เงินกลับไม่จ่ายตรงเวลาข้าหัวเดียวกระเทียมลีบยังกินไม่อิ่มท้องเลยแล้วพี่น้องจะพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวเหรอผลัดจ่ายอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่
จะค้างจ่ายไม่ได้
จะค้างจ่ายไม่ได้สามเดือนไม่จ่ายเงินสักครั้งจ่ายทีนึงก็หักโน่นหักนี่ยุติธรรมแล้วเหรอต้องทวงเงินหรือไม่
ต้องทวง
ไปเอาเงินกัน
เสี่ยวเฉิงจือไปไปเกะกะ
ไปไปไป
ไป